กรมการพัฒนาชุมชนภายใต้วิสัยทัศน์เศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนพึ่งตนเองได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มุ่งเน้นการเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงด้วยนวัตกรรมและการบูรณาการภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยการพัฒนาคนให้พึ่งตนเองนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีประชาชนมีความสุขโดยในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้นโยบายของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมโดยการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลมีการออกแบบและพัฒนาพื้นที่พัฒนาฐานการเรียนรู้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อรองรับการฝึกอบรมประชาชนและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนโดยการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลจำนวน สิบเอ็ด แห่งที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีได้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยมีความมุ่งมั่นในการน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสู่การพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืนโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้สนับสนุนงบประมาณในการขุดปรับพื้นที่และได้รับความกรุณาจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเชษฐ์โสวิทยสกุลท่านที่ปรึกษาอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนในการออกแบบพื้นที่ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการในการพัฒนาพื้นที่ภายในศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีเป็นพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลบนแปลงพื้นที่ขนาด แปด ไร่และแปลงพื้นที่ขนาด สองร้อย ตารางวาพร้อมพัฒนาฐานการเรียนรู้ให้มีความพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อรองรับการฝึกอบรมให้กับผู้นำกลุ่มองค์กรข้าราชการและผู้สนใจทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยบุคลากรของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรี ได้นำความรู้ที่ได้รับจากการรับการฝึกอบรมจากมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ มาปรับใช้ในการพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาโมเดล ของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรี โดยการพัฒนาพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะสมกับการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว สมุนไพร ไม้ผล ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ปลูกไม้ห้าระดับ สูง กลาง เตี้ย เรี่ยดิน ใต้ดิน บนบริเวณพื้นที่ที่เป็นโคก ให้เป็นหัวคันนาทองคำ ออกแบบหนองน้ำให้มีตะพักเพื่อปลูกพืช ขุดหนองน้ำคลองไส้ไก่เพื่อกักเก็บน้ำให้เพียงพอสำหรับใช้เพื่อการเกษตร และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ เช่นปลา โดยการจัดทำแซนด์วิชปลา บริเวณนา มีการปลูกข้าวแบบนาหว่าน พันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมมะลิแบบพึ่งพาธรรมชาติ ไม่พึ่งสารเคมี
ด้วยที่ว่าศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีเนี่ยเราเป็นสถานที่ฝึกอบรมสำหรับประชาชนข้าราชการผู้นำกลุ่มองค์กรเรามีหลักสูตรสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยเราจะมีหลักสูตรฝึกอบรมที่เรียกว่าหลักสูตรการฝึกอบรมทักษะระยะสั้นการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคกหนองนาโมเดลเรามีผู้นำที่เข้ารับการฝึกอบรมที่เป็นครัวเรือนต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาร่วมกับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเนี่ยที่ผ่านมาเราดำเนินการไปทั้งหมดเจ็ดรุ่น ก็มีคนเข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าคน เรามีพื้นที่ในการดำเนินงานในศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีเนี่ย เราดำเนินการในพื้นที่ขนาดสองแปลงคือแปลงที่เป็นแปลงแปดไร่กับแปลงที่เป็นสองร้อยตารางวา เรามีการดำเนินงานในส่วนที่เป็นพื้นที่ของโคกหนองและนาในส่วนที่เป็นพื้นที่ของโคกเนี่ยเราก็ทำในส่วนของฐานการเรียนรู้การทำเป็นหัวนาหัวคะนาทองคำก็จะมีการปลูกพวกพืชผักสวนครัว พวกไม้ผลไม้ที่กินได้ทั้งหมดมีการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ในส่วนที่เป็นพื้นที่โคกในส่วนที่เป็นหนองเราก็มีการออกแบบหนองมีการทำตะพักน้ำมีการขุดคลองไส้ไก่เพื่อให้มีพื้นที่ที่สามารถบริหารจัดการน้ำได้กักเก็บน้ำได้ใช้ได้ตลอดทั้งปีเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำแล้วก็มีการเลี้ยงปลาโดยที่แบบไม่ต้องเลี้ยงด้วยอาหารเพราะเรามีการทำแซนด์วิชปลาอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ในส่วนที่เป็นหนองในส่วนที่เป็นนาด้วยสำหรับพื้นที่นาเรามีแปลงนาที่ปลูกข้าวหอมมะลิและข้าวไรซ์เบอรี่ แบบพึ่งพาธรรมชาติไม่ใช้สารเคมี
จากการที่บุคลากรของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีได้เข้ารับการฝึกอบรมจากศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติได้นำองค์ความรู้หลักกสิกรรมธรรมชาติมาพัฒนาฐานการเรียนรู้จำนวน เก้า ฐานการเรียนรู้ได้แก่ฐานคนรักแม่ธรณีฐานคนรักน้ำฐานคนรักแม่โพสพฐานคนรักป่าฐานคนรักสุขภาพฐานคนเอาถ่านฐานคนมีน้ำยาฐานคนมีไฟฐานคนหัวเห็ด ในการดำเนินการที่ผ่านมาศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีได้เป็นสถานที่ฝึกอบรมในหลักสูตรการฝึกอบรมเพิ่มทักษะอาชีพระยะสั้นการพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงรูปแบบโคกหนองนาโมเดลและหลักสูตรอื่นๆอีกหลายหลักสูตรเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานมีผู้เดินทางมาศึกษาดูงานไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนในแต่ละปี ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีมุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์ฝึกอบรมประชาชนภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นศูนย์ฝึกอบรมที่มีคุณภาพและมาตรฐานเป็นศูนย์ที่มีความเป็นเลิศด้านเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป